อย่าเพิ่งนะผมอย่าเพิ่งนะ นี่เห็นเขาสองคนทำงานกัน กล้องมันคมกล้องมันคมกว่ามือถือ
อีกรอบ
สีดำสีดำนี่ก็
อืม
เคลือบหมดแล้วใช่ไหม
สวยสีดำ
ไม่ไอ้พวกนี้ข้างบนเคลือบหมดแล้ว
ไม่แน่ใจพี่ใหม่พลาสติกพวกนี้ทายัง
ครับแล้ว
อ๋อ ตรงที่มีการเคลื่อนไหวยังไม่ต้องไปทานะพวกนี้เราไม่ได้ทาใช่ป่ะจุกๆเนี่ยทายังเนี่ย
ไม่ได้
เออเพราะมันมีการเคลื่อนไหวมันจะแตกมันจะร่อน
นี่มันเป็นยาง
ตัวนั้นเป็นยัง
พวกนี้ไม่ได้ทาใช่ป่ะเป็นยางไฟเบอร์
ตัวนี้มีพรบ
ยานพรบอะไรวะงง อวกาศ มุกอะไรเขาก็ไม่รู้
ใส่ต้องนี้แล้วมั้ง
เปิดคณะตลก
พรบ
เอาอย่างอ้วนพี่เอ๋ก็ได้เช็ด พี่เอ๋เบอร์อะไรผ้าใช่
หนึ่ง
เออเบอร์หนึ่ง
เอ้ยนี่เรารถก็อยู่อ่ะ
จริงนะ
เห็นบ้าป่ะ เออ
มันต้องคิดแค่ ไม่ใช่จะทำแต่คนนั่งอยู่แล้วกัน